ยังอยู่ที่การเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเราจะไปเปิดหน้าดูกันว่าสมาชิกวุฒิสภา สิบสาม คนที่ต้องบอกว่าแสดงความกล้าหาญลุกขึ้นมาแล้วก็โหวตให้คุณพิธาเนี่ยนะฮะเป็นใคร เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกะไว้ว่าจะมีหลายคนกว่านี้ใช่ไหมปรากฏว่าก็ออกมาตามข่าวนะฮะว่ามีประมาณสิบกว่าคนก็ปรากฏว่ามีสิบสามคนเสียงสวที่ไม่โหวตนั้นมีถึงสี่สิบสามคนในจำนวนสี่สิบสามคนเนี่ยสวเนี่ยแจ้งลาประชุมกันไปเนี่ยสามสิบสามเลยนะฮะ โหนี่วันสำคัญนะเนี่ย แล้วอีกสิบคนนั้นก็น่าจะอยู่ในห้องประชุมแต่ก็ไม่ออกเสียงทางใดทางหนึ่งเลยก็งงเหมือนกันว่าทำไมอ่ะเรามาดูหน่อยสวที่โหวตให้กับคุณพิธาพบว่ามีสิบสามเสียงประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับเริ่มจากท่านแรกคือศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันติสิริน ท่านที่สองพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาโอ้โห นี่อดีตกกต. ท่านต่อมาคือคุณเฉลาพวงมาลัย ท่านต่อมาคือคุณซากีพิทักษ์คุมพล ท่านต่อมาคือพลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางยาง ท่านต่อมาคือคุณประภาศรีสุฉันทบุตร ท่านต่อมาคือท่านทูตพิสารมานวพัฒน์นะฮะ อันนี้ท่านทูตชื่อดัง เคยเป็นทั้งทูต ยู เอ็น เป็นทั้งทูตสหรัฐ ประจำประเทศไทย ท่านต่อมาคือคุณพีรศักดิ์พอจิต ท่านต่อมาคือคุณมนเทียนบุญตัน ท่านต่อมาคุณวันชัยสอนสิริ วัดไก่เตี้ยวันนี้อาจารย์วันชัยโหวตให้คุณพิธานะฮะโอ้โห ตอนแรกนึกว่าอาจารย์วันชัยจะโหวตไปอีกทางนึงนะแต่เป็นไปยังไงก็ไม่ทราบปุ๊บตอนหลังมาพลิกอาจารย์วันไทยอาจารย์วันชัยโหวตให้คุณพิธาสงสัยอาจารย์ไปวัดไก่เตี้ยบ่อยแน่ๆเลย <laughs> อันนี้อันนี้ขอโทษอาจารย์ล้อล้ออาจารย์เล่นนะครับอาจารย์วันชัยครับนะฮะเห็น หลังๆผมเห็นอาจารย์โพสต์วัดไก่เตี้ยจนผมอยากจะไปบ้างแล้วเนี่ยเอาต่อมาก็คือคุณวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ คุณสุรเชษฐ์จิรัตน์เจริญ แล้วก็ท่านสุดท้ายคือคุณหมออำพลนะฮะคุณหมออำพลจินดาวัฒนะนะครับนี่คือสิบสามท่านที่โหวตคุณพิธา คราวนี้เรามาดูเจ็ดสวที่เคยประกาศโหวตพิธาแล้วคราวนี้กลับทาง กลับทางมีสองประเภทก็คืองดออกเสียงกับไม่มาประชุมเลยนะฮะที่งดออกเสียงก็คือคุณหมอพลเดชปิ่นประทีปแล้วก็คุณทัศนายุวนนท์นะฮะส่วนผู้ที่ไม่มาประชุมคือคุณภัทราวรามิตร คุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมคนนี้ไม่มาเลยนะหลังจากตกเป็นข่าวออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก่อนจะถึงวันเลือกนายกประมาณหนึ่งสัปดาห์คุณประมาณสว่างญาติคุณสถิตนิ่มพงพันธ์แล้วก็คุณประยูรเหล่าสายเชื้อ อันนี้คือเจ็ดเสียง นะฮะที่ประกาศจะโหวตคุณพิธาซึ่งถ้าวันนี้มาแล้วไม่กลับเสียงเป็นงดออกเสียงก็จะกลายเป็นยี่สิบอ่ะเราต้องดูว่าครั้งหน้าครั้งหน้าจะเป็นยังไงนะฮะ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าท่านสวสสน่าจะมาครบนะฮะแต่ว่าท่านสวเนี่ย หากติดภารกิจต่างประเทศตอนนี้ผมเชื่อว่าก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วล่ะนะฮะ แล้วก็บวกกับสวที่เป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายท่านก็อ่ะโอเคเราหักไม่ให้หกคน ท่านบอกว่าท่านไม่เข้านะครับไม่เข้าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ท่านไม่เข้าก็อ่ะปล่อยเข้าไปกันนะไม่ไม่นับตรงนั้นนะฮะ จะไม่มาจริงๆเลยคือผมเชื่อว่าต้องโคม่าอยู่โรงพยาบาลน่ะ ไม่งั้นต้องมาน่ะเพราะว่ามันคือการโหวตนายกรัฐมนตรีนะคุณ มันคือการโหวตมันคือภารกิจสำคัญของผู้ที่เป็นสมาชิกรัฐสภาเป็นภารกิจสำคัญแบบลำดับต้นๆเลยด้วยนะฮะ อ้าวแล้วหลังจากปิดประชุมสภาประมาณหกโมงเย็นบรรดาสสสวก็รีบรุดออกจากสภาในทันที คนรถนี่แห่กันไปเอารถไม่ทันเลยอ่ะเบียดเบียดกันมา สวที่ออกไปก่อนใครเพื่อนเลยครับให้ทายใครครับคุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะฮะอันนี้ต้องรีบออก โหวตไม่เห็นชอบคุณพิธา ก็รีบเดินออกจากอาคารรัฐสภาแล้วใช้วิธีการนี่ฮะ นี่คือท่านสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะนะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไป คาดว่าจะให้ไปส่งที่รถยนต์ส่วนตัวนะฮะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภาอำนวยความสะดวกไปนะครับนักข่าวก็พยายามตะโกนสัมภาษณ์ท่านท่านก็อย่าไปสัมภาษณ์ท่านเลยท่านอยู่บนมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวท่านตกนะครับ <laughs> ท่านก็ไปของท่าน ขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขสมาชิกวุฒิสภาอีกท่านบอกว่าส่วนตัวคุณพิธาเป็นคนดี ถ้าไม่ดีประชาชนคงไม่เลือกเข้ามาแต่ที่งดออกเสียงเพราะว่าเป็นความคิดเห็นทางการเมืองลองฟังท่านดูครับ
ทำไมล่ะ
ครับ
ฮะ เขาก็เป็นคนดีนะแต่ความเห็นทางการเมืองมันคนละเรื่องกัน
ครับ อืม
ไม่มีใครแกล้งใคร
ครับ
ครับ ครับ
นะคนไม่ดีประชาชนเขาไม่เลือกมันหรอก
อืม กังวลว่า
ครับ
นะแต่เรื่องอย่างอื่นพี่ไม่รู้ไปว่า
หลังจากนี้
ครับ
กันเอาเอง
ครับ
กลางๆ
อย่างนี้มันก็ต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สาม
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
เออ
อืม
พี่ไม่รู้เพราะว่ามันมีกฎหมายทางเนี้ยมันมันซับซ้อนนะ
อืม
ครับ
อย่าเพิ่งไปพูดเลยเดี๋ยวผิดกฎหมาย
ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับพลตรีโอสถภาวิไลครับหนึ่งในสวที่งดออกเสียงบอกว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยากให้ทบทวนเรื่องนี้แล้วบอกว่าถ้าทบทวนเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วยกมือให้นะลองฟังครับ
ที่จริงที่จริงก็ หลายๆคนเขาก็รอฟังจากที่ท่านพิธาจะพูดอ่ะเอาทั้งที่ตาแต่ตอนที่ท่านวิทยาท่านพูดบอกว่าแก้ได้ไหมเขาไม่ยอม มาตอบก็ไม่ตอบอะไรเลย สวก็ บอกว่าแตะตรงนี้เราก็ไม่ไหว นะครับ
แปลว่าถ้าเกิดการได้มาอีก หกสิบ เสียงเนี่ย ถ้าเกิดเขายอมปรับลดให้เนี่ย อาจจะ สวอาจจะพิจารณา
ก็ ก็ต้องมานั่งพิจารณากันว่าถ้าไม่แตะต้องพวกนี้ ก็โอเคกันอยู่แล้วส่วนใหญ่นะครับ
ขณะที่อีกเสียงหนึ่งที่โหวตให้นะฮะอันนี้คือคุณพีรศักดิ์พอจิตนะฮะพอจะคุ้นชื่อท่านนะโหวตเห็นชอบคุณพิธาบอกว่าโหวตตามหลักการเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงได้แล้วส่วนตัวท่านบอกว่าท่านไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองอ้าวลองฟังความเห็นของสวอีกด้านครับ
มันเป็นขั้นตอนของการโหวตนายกใช่ไหมครับซึ่งเราก็ต้อง คิดถึง ความคาดหวังของพี่น้องประชาชนเป็นเป็นหลักเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับเรื่องของการแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันต้องเป็นขบวนการทางฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งซึ่งต้องเสนอเป็นกฎหมายนะครับ ก็พรรคร่วมรัฐบาลถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเขาประกาศตัวอยู่แล้วว่าเขาไม่สนับสนุนมัน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงยังไงก็แก้ไขไม่ได้นะครับในในสภา สภาล่างนะครับมาถึง มาถึงสภาสูง ก็แทบจะโอกาสเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ
ขยายความจากท่านท่านบอกว่าคือมันเป็นเรื่องของก้าวไกลพรรคเดียวแล้วตอนเสนอกันในสภาจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนของก้าวไกลเสนอยังไงถ้าพรรคอื่นไม่เห็นด้วยยังไงมันก็แก้ไม่ได้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ อ้าวนอกจากนั้นพอพูดถึงเรื่องนี้เราก็ต้องไปสอบถามความเห็นของคนนอกสภากันบ้าง แต่ว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองสูงมากนั่นคืออาจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับอาจารย์สุขุมให้ความเห็นบอกว่าหลังจากที่คุณพิธานั้นไปไม่ถึงดวงดาวสามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็มีการอ้างบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ปัจจัยสำคัญเลย แล้วนักข่าวก็เลยถามอาจารย์บอกว่าอาจารย์งั้นถ้าสมมุติว่าเกิดครั้งหน้ามาปั๊บแล้วก่อนหน้านั้นที่จะประชุมกันน่ะพรรคก้าวไกลบอกว่าโอเคเราเอาเรื่องนี้ออก เราไม่พูดเลยหนึ่งหนึ่งสอง อาจารย์คิดว่าวุฒิสภาจะโหวตให้คุณพิธาหรือไม่ลองฟังฮะ
เนี่ยอาจารย์มองว่าทิศทางการโหวตครั้งที่สองเนี่ย จะเป็นเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์มองยังไงคะ
ก็คงยากที่จะฝ่านะ นะถ้าถ้าเผื่อว่าไม่
ค่ะ
ไม่มีมูเมนต์อะไร ที่มาช่วยนะโดยเฉพาะพวก ฐานสวทั้งหลาย
เหมือนเมื่อกี้ก็มีสวบางท่านออกมาบอกหลังๆจากที่เสร็จการโหวตวันนี้ว่า ถ้าก้าวไกลยอมถอยเรื่อง
ไม่อย่าไปเชื่อเลยครับ เดี๋ยวก็เพิ่มเงื่อนไขอื่นนะฮะ
อืม
นั่นเป็นเป็นข้ออ้างที่จะเอามาใช้อ่ะ แต่พอดีมันดูมันมันดูเป็นพระเอก
หมายถึงเป็น อืมไม่
ว่าว่าแหมละจงรักภักดีนะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้คงคงคง ถ้าถอยมันก็เสียความเป็นก้าวไกลเหมือนกัน
อืม
อย่าลืมที่เขาได้รับเลือกมาเนี่ยเพราะคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
ก็อาจารย์ก็มองว่าก้าวไกลก็คงไม่ถอยหรือแม้แต่จะประกาศถอยก็คงไม่ได้เสียงจากสวใช่ไหมคะ
ครับ อ่าก็ไม่ได้หรอกไปหาเรื่องอื่นอีก
อาจารย์มองว่าทั้งก้าวไกลเองและทั้งตัวของฝั่งสวเองควรจะ ต้องหาทางออกร่วมกันยังไงคะอาจารย์
ก็ก็ก้าวไกลก็พยายามทำความเข้าใจก็อาจจะพยายามทำความเข้าใจนะแล้วก็ใครที่ พูดง่ายๆว่ามันก็รู้แล้วว่าใครโหวตไม่รับรับนะ
ค่ะ
แล้วใครถ้าเห็นด้วยกับก้าวไกลแล้วรู้จักกับคนที่โหวต โดยเฉพาะพวกงดออกเสียงก็จะช่วยกันหน่อยดิ
จริงๆแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าเอาไอ้ร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเอามากางดูอ่ะ มันจะมีจุดตรงกลาง จริงๆ เพราะสภาชุดที่แล้วบอกแล้วว่า แค่พรรคก้าวไกลไปแก้เอาตรงเนี้ยคือแก้หนึ่งหนึ่งสองอะคุณมันมี สามสี่หน้ากระดาษนะ มันมีอยู่อันนึงอะเอาออกปั๊บสภาให้เข้าเลย ลองดูไหมล่ะ ถอยนิดนึงอะไม่ใช่ถอยหมดนะไม่ใช่หมายความว่าไม่เสนอแล้วไม่แก้แล้วอันนั้นไม่ได้เพราะคนเขาเลือกไปเขาก็หวังว่าอยากจะให้แก้แต่ว่าในแก้ก็มีบางอย่างที่อยากแก้ มันมี อ่ะพูดให้แค่นี้ก็แล้วกัน อ่ะพูดให้ประมาณนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.